นี่ค่ะ น้อยๆเนี่ย โอ้ยหน้าตามันแม่นหรอกมีแต่ขี้ดิน มาขอมือนี้ สอง สาม สี่ ห้า อืมเห็นดอก อันนี้เด็กดอก อันนี้คือเห็ดอหย่างเนาะ นี่ก็เป็นตะไคร้ขอพิสูจน์ก่อนนะคะ อ๋ออันนี้เป็นเห็ดที่ รับประทานไม่ได้นะ ไม่ใช่เห็ดกินได้ โอ้ยมาเป็นตะอีโตนแท้ คนบ่เห็นเราคนเหยียบเราแหม โอ้ น่าสงสารคนเหยียบนะ อันนี้เป็นเห็ดกอด้วยค่ะเด้อ กอ แต่ว่าสีอาจจะ บ่สีแดงสดคือจั่งทั้งภูเนาะ อืม เห็ดทั้งภูมันจะ สีแดง แดงงามแดงจึ้งครึ่งสินะ แต่ว่าน้ำโขกน้ำบานเฮา มันจะบ่แดงแนวนั้น บ่จำเป็นหมู่แหละ แต่ว่าเรายังหาหมู่เพิ่นอยู่ หมู่เพิ่นอยู่ไสน้อว่าซั้น หมุนป่าละบัดนี้ สองดอกคนตัวเนี่ย ดอกเดียวสองดอก เนี่ยสองดอกอีหลี หน้าตามอมแมมขนาดเพราะว่า เมื่อคืนฝนตก เห็ดก็ได้หน้าตามอมแมม โอ้ เป้าหมายมันก็อยู่ในตัวนี้ มันไม่ตาเปียกเลย โอ้เป้าหมายมีไว้พุ่งชนตัวนี้ เนี่ย มีปลา มีตั้งแต่เศษดินเศษหญ้า สองดอก โอ้ ดอกนั่นคืองามแท้เนาะ อยู่ไกล อันนี้จักดอกนี่ โอ้ตัวนี้มีดอกน้อยๆอยู่นี่ บ่เอา เอาแต่ดอกนี้ ขอดูสิ <laughs> ว่าสิบ่เอาเลยดิ ยังว่าขอโอ้ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่อยู่ นะ ขาบักยาวหนึ่ง เอาเห็ดสองดอกนี่คือขายาวแหละ เดี๋ยว เมื่อเรามองเห็นเราก็ต้องมุดไปเนาะ แนมมากคือจังเห็น หัวมาสองดอกคุณต้นเนี่ย ว่ามันได้ดอกหนึ่งมันได้สองคนเด้อนี่เด้อ อ่าสันตัว เป้าหมายมีไว้พุ่งชน มุดอย่างเดียวเหรอคะ จะตืมดอกกันตัว มุดกลับไปหากระตาเฮาล่ะ กระตาเห็ดก็มีตั้งแต่ใบไม้ขี้เหงื่อ เดี๋ยวเขาไปเก็บ โอ้เห็นแล้วสองดอก สองดอกนี่ นี่ใช่ไหมใช่ไหมสองหรือสามเนี่ย โอ้มันอีก โอ้สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น งามไหมงามบ่งามบ่ พ่อมูใหญ่เลย กระตาเขาอยู่ไสกระตา กระตามานี่สิ มือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งจับกล่องมือหนึ่งเก็บเห็ดอะ ภาพอาจจะบ่ชัดเด้อค่ะเด้อ ขอโทษขออภัย โทรศัพท์กล่องถ่ายรูปก็ ราคาถูกๆ <laughs> แต่ว่าก็อยากถ่ายคือเพิ่น งามๆค่ะ นี่อีกดอกนึง ทางนี้อีกค่ะ นั่นอยู่นี่มีสองเปิดออกพออุ้ยสาม สามดอกนะคะ สี่ <laughs> ว่ามันมีสามมีสี่ แกงหวานมากเลยค่ะเห็ดชนิดนี้นะ แกงหวานหวานนี่นี่ ไป ไปแล้วเข้าไปเอาอีกดอกนึงข้างใน ไม่ได้เคลียร์เบิ่งค่ะเด้อเด้อ เห็ดพวกนี้ถ้าเกิดอะไรจะเกิดเป็นหมู่นะคะ แต่ว่าคัน คันมีกรณีที่แบบว่ามีคนอื่นมาพ้อก่อนเฮาเนาะมันก็อาจจะเอาหมู่ไปละ สิบอกให้ฮู้ค่ะว่า เปิดมาพ้ออีกแล้ว เจ้าค่ะ ดันนันใบตองขึ้นมา นะ เนี่ย ดันใบตองขึ้นมา งามคักงามคัก สวยๆมากเลย ไปหาเห็ดนี่ขั้นใบไม้ใบตองสี เงื่องๆนี่โอ้ยแม่นรถ เคลียร์รถบานนี่ โอ้ยงาม งามงามงาม งามงามงาม ขางบ่มี เอาเอาดอกนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ หมู่นี่ได้ประมาณสามสิบดอกไหมคะ ถ้ามาพอเป็นหมู่เนี่ยนี่สิแหละอ่า โอเคเลยค่ะสวยๆเลย ได้อยู่เนาะ ในแข็งอะ โอ้อันนี้เคลียร์จะล่ม นี่ นี่เป็นเห็ดหาดที่กินได้อยู่ เคลียร์จะล่มไหมไม่เห็น โอ้ยอันนี้ยังดอกน้อย มีสองดอก มีสองดอกซ้อนกันอยู่ ดอกน้อย โอ้ย <laughs> อันนี้บ่เห็น เขี่ยจนล้ม สาม อันนี้น้อยๆนะ เอามาเอาสวยๆค่ะ จะกลับบ้านแล้ว ตามสไตล์เนาะชนบทอินดี้ กสิมา <laughs> ทักทายช่วงจะกลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ แต่สรุปว่ามันนี่โอเคค่ะ ได้แกงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แต่ว่าเห็ดน้ำบานเฮานะอาจจะดอกบ่ค่อยสวยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ นึกว่าสิบ่ได้แกงค่ะนะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พบพ้อกันใหม่นะคะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ